ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2180 กรอบเขตแดนแรกถูกสร้างขึ้น ขณะที่จางลั่วเฉินเดินผ่านม่านแสง ภูเขาสีดำแห่งความจริงก็ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าเขา ไอพลังอันสง่างามของมันส่งผลกระทบอย่างมากต่อจิตใจของเขา มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากความรู้สึกที่เขามีเมื่อมองดูชายฝั่งทะเลแห่งความจริง จางลั่วเฉินรู้สึกกดดันอย่างมากก่อนที่เขาจะปีนขึ้นไปบนภูเขา จิตวิญญาณเซียนของเขาและแม่น้ำสวรรค์กำลังสั่นสะท้าน พวกเขาเกือบจะพังทลายลงใต้แรงกดดัน ภูเขาแห่งความจริงนั้นสูงส่งมาก มันมีความสูงหลายหมื่นเมตร และตั้งตระหง่านอยู่ในก้อนเมฆ กฎสายเซียนจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังคดเคี้ยวอยู่รอบๆ การเผชิญหน้าก็เหมือนกับการเผชิญกับความจริงอันยิ่งใหญ่แห่งฟ้าดิน แม้ว่าเทพเจ้าจะมา เขาก็คงจะรู้สึกทึ่งกับมัน ดูเหมือนว่ารางวัลของพระราชวังเทพแห่งความจริงนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้รับ การข้าม10 เขตของมหาสมุทรแห่งความจริงเป็นเพียงรากฐานเท่านั้น ไม่ว่าข้าจะสามารถปีนขึ้นไปบนภูเขาแห่งความจริงได้หรือไม่นั้น เป็นกุญแจสำคัญ จางลั่วเฉินพูดด้วยเสียงต่ำ หลายคนคิดว่าความยากลำบากที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการรับรางวัลของพระราชวังเทพแห่งความจริง คือการข้ามเขตทั้ง10ของทะเลแห่งความจริง แต่พวกเขาไม่รู้ว่ามันยากยิ่งกว่าการที่จะไปถึงยอดเขาแห่งความจริง จางลั่วเฉินเชื่อว่าสิ่งที่เรียกว่าการขึ้นสู่ภูเขาแห่งความจริง ไม่ใช่แค่การไปถึงเชิงเขาเท่านั้น บางทีเขาอาจจะต้องไปถึงจุดสูงสุดของมัน จางลั่วเฉินขับเรือแห่งความจริงด้วยแรงกดดันมหาศาลด้วยกำลังทั้งหมดของเขา และในที่สุดก็เข้าใกล้ภูเขาแห่งความจริง จางลั่วเฉินเคลื่อนไหวพริบตา เขาออกจากเรือแห่งความจริง และล่อนลงบนโขดหิน ในขณะนี้จางลั่วเฉินรู้สึกว่าพลังปราณของเขาหยุดนิ่ง และความเร็วในการไหลเวียนของมันก็ช้ามาก แม้แต่แม่น้ำสวรรค์ก็ดูเหมือนจะแข็งตัวแล้ว ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถแสดงได้เลย จางลั่วเฉินพยายามแสดงเขตแดนมิติอันลึกล้ำ แต่เขาล้มเหลว เส้นทางทั้งหมดที่เขาฝึกฝนนั้นถูกระงับอย่างสมบูรณ์ณจุดนี้ เป็นผลให้เขาไม่สามารถขยับได้แม้แต่นิ้วเดียว ไม่ต้องพูดถึงการขึ้นไปบนยอดเขา เป็นเพราะข้าไม่ได้ควบแน่นกรอบเขตแดนแห่งความจริงหรือเปล่า จางลั่วเฉินคิด เนื่องจากเป็นการทดสอบที่พระราชวังเทพแห่งความจริงกำหนดไว้ เส้นทางแห่งความจริงจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ไม่น่าแปลกใจเลยที่รากฐานของการข้ามทะเลแห่งความจริง จากเขตทะเลทั้ง9คือการควบแน่นขอบเขตแดนแห่งความจริง การอาศัยกรอบเขตแดนแห่งความจริงธรรมดานั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะต่อต้านการปราบปรามของภูเขาแห่งความจริง แม้ว่าจางลั่วเฉินจะค้นพบหนทางแล้ว แต่เขาไม่สามารถรวบรวมกรอบเป็นความจริงที่เหนือกว่าได้ในเวลาสั้น จางลั่วเฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยโดยไม่ตั้งใจ และเขาได้ปีนขึ้นไปบนภูเขาแห่งความจริงแล้ว เขาควรจะยอมแพ้ที่นี่งั้นเหรอ ข้าไม่เคยเชื่อเลยว่าเซียนคนแรกที่ข้ามทะเลแห่งความจริงตั้งแต่ก่อตั้งศาลสวรรค์มาได้นั้นไม่ใช่ทายาทศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการฝึกฝนโดยพระราชวังเทพแห่งความจริง ในขณะนี้เสียงอารมณ์เล็กน้อยดังขึ้น ในเวลาเดียวกันหมอกสีทองก็ลอยขึ้นจากทะเลและปกคลุมภูเขาแห่งความจริงแม้แต่เหล่าเทพก็ไม่สามารถมองลอดได้ จางลั่วเฉินเงยหน้าขึ้นมองขึ้นไปบนยอดเขา เมื่อถึงจุดหนึ่งร่างสูงก็ปรากฏขึ้นบนยอดเขาร่างนั้นดูเหมือนเทพเจ้าหรือปีศาจราวกับว่ามันสามารถส่องสว่างบนสวรรค์ได้ และกฎของฟ้าดินก็โคจรรอบตัวมัน แม้ว่าร่างสูงจะไม่เปล่งไอพลังอันทรงพลังออกมาแม้แต่น้อยแต่จางลั่วเฉินก็สัมผัสได้ว่าเขาเป็นเทพ จางลั่วเฉินโค้งคำนับและกล่าวว่า คารวะผู้อาวุโสข้าชื่อจางลั่วเฉิน เจ้าเก่งมากที่สามารถข้ามทะเลแห่งความจริงได้ถึง10 เขต ร่างสูงกล่าว แต่ว่าเจ้าจะได้รับรางวัลของพระราชวังเทพแห่งความจริงได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้า จางลั่วเฉินพูดอย่างรวดเร็ว โปรดชี้แนะข้าด้วยผู้อาวุโส เนื่องจากจางลั่วเฉินมีโอกาสเขาจึงต้องต่อสู้เพื่อมันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม รางวัลของพระราชวังเทพแห่งความจริงอยู่บนยอดเขา ก่อนที่จะขึ้นไปบนยอดเขา เจ้าจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไข2ประการก่อน เงื่อนไขแรกคือการควบแน่นรูปแบบมหาสมุทรดวงดาวไร้ชายฝั่งหรือแม้แต่รูปแบบจักรวาลไร้ขอบเขตของกรอบเขตแดนแห่งความจริง ร่างสูงกล่าว จางลั่วเฉินรู้สึกประทับใจกับคำพูดของมัน และดวงตาของเขาก็หรี่ลงเป็นไปตามที่เขาคาดไว้ แม้แต่ผู้สืบทอดศักดิ์สิทธิ์ที่รับการฝึกฝนโดยพระราชวังเทพเป็นความจริงก็ไม่สามารถสร้างมหาสมุทรดวงดาวไร้ชายฝั่งได้และไม่ต้องพูดถึงรูปแบบจักรวาลไร้ขอบเขตมันยากเกินไปสำหรับคนอย่างเขา ที่ไม่ได้รับคำสอนวิชาลับในการควบแน่นกรอบเขตแดนแห่งความจริงที่เหนือกว่า มันไม่ง่ายเลยที่จะสร้างกรอบเขตแดนแห่งความจริงที่เหนือกว่าแม้จะมีวิชาลับของพระราชวังเทพเป็นความจริง แต่จางลั่วเฉินก็ไม่สามารถควบแน่นได้สำเร็จในเวลาอันสั้น แม้ว่าจางลั่วเฉินมั่นใจที่จะทำสิ่งนี้แต่เขาก็ต้องการเวลามากกว่านี้ น่าเสียดายที่สิ่งที่เขาขาดมากที่สุดในตอนนี้ก็คือเวลา ประเทศศูนย์กลางที่หนึ่งตกเป็นเดิมพันและเขาไม่สามารถอยู่ที่นี่ตลอดไปได้ หากเจ้าเต็มใจที่จะเข้าร่วมพระราชวังเทพแห่งความจริงข้าสามารถรับเจ้าเป็นลูกศิษย์ของข้าได้และสอนวิชาลับในการสร้างขอบเขตแดนแห่งความจริงได้ ร่างสูงกล่าว หากเป็นคนอื่นพวกเขาคงตื่นเต้นอย่างมากและเห็นด้วยโดยไม่ลังเล ท้ายที่สุดแล้วเทพที่ปรากฏตัวบนภูเขาแห่งความจริงนั้นไม่ธรรมดา เขาจะต้องมีตำแหน่งที่สูงมากในพระราชวังเทพแห่งความจริง หากต้องการเข้าร่วมพระราชวังเทพแห่งความจริงภายใต้เทพดังกล่าวเขาจะสามารถเพลิดเพลินกับการดูแลทุกประเภทซึ่งดีกว่าผู้สืบทอดศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปมากอย่างไรก็ตาม จางลั่วเฉินตกอยู่ในความเงียบ หากเขากลายเป็นสาวกของพระราชวังเทพเป็นความจริงเขาไม่ต้องรอจนถึงตอนนี้เขายังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องทำหากเป็นศิษย์ของพระราชวังเทพเป็นความจริงเขาคงถูกผูกมัดไม่สามารถทำตามใจชอบได้ หลังจากรอสักพักร่างสูงก็พูดอีกครั้งว่า มันไม่ง่ายเลยนะที่จะข้ามเขตที่10ของทะเลแห่งความจริงข้าจะให้โอกาสเจ้า หลังจากนั้นแสงศักดิ์สิทธิ์10ดวงก็ตกลงมาจากยอดเขาและปรากฏตัวต่อหน้าจางลั่วเฉินพวกเขากลายเป็นศิลา10ก้อน จางลั่วเฉินมองไปที่หินเทพทั้ง10ที่อยู่ตรงหน้าเขาหัวใจของเขาก็เต้นรัวทันที เขาอดไม่ได้ที่จะมองขึ้นไปด้านบนร่างสูงบนยอดเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย เจตนาของอีกฝ่ายชัดเจนเขาต้องการให้เขาฝึกฝนที่นี่เป็นเวลา10ปีโดยได้รับความช่วยเหลือจากนาฬิกาแดด ในระหว่างยุทธการที่ลู่สุยจางลั่วเฉินได้ใช้นาฬิกาแดดเพื่อต่อสู้กับร่างที่ชั่วร้ายของหยานอูเซินความลับของนาฬิกาแดดถูกเปิดเผยในเวลานั้น ด้วยสภาพแวดล้อมพิเศษของภูเขาแห่งความจริงและหลักคำสอนแห่งความจริง49ข้อที่ข้ามี ข้าจะลองดูและอาจจะสามารถควบแน่นกรอบเขตแดนแห่งความจริงที่เหนือกว่าได้ภายใน10ปี จางลั่วเฉินคิดและตัดสินใจทันทีจางลั่วเฉินจะได้รับประโยชน์มากมายหากเขาสามารถฝึกฝนในภูเขาแห่งความจริงได้เป็นเวลา10ปีและไม่มีเหตุผลใดที่เขาจะปฏิเสธ จางลั่วเฉินไม่ลังเลเลยเขาหยิบนาฬิกาแดดออกมาทันทีแล้วใส่หินเทพเข้าไปเขาแทบรอไม่ไหวที่จะเริ่มเข้าใจเส้นทางแห่งความจริง ยิ่งเขาฝึกฝนกฎแห่งความจริงมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งมีประโยชน์มากขึ้นเท่านั้นในการย่อกรอบเขตแดนแห่งความจริง ผู้ฝึกฝนหลายคนบนชายฝั่งทะเลแห่งความจริงดูผิดหวัง ภูเขาแห่งความจริงถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีทองและพวกเขาไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์ภายในของจางลั่วเฉินได้อีกต่อไป พี่หญิงเจ้ารู้ไหมว่ารางวัลที่กล่าวในคำทำนายคืออะไร เฟิงเหยียนถามอย่างสงสัย เฟิงซีส่ายหัวและกล่าวว่า คำพยากรณ์นี้ได้รับการประกาศเป็นการส่วนตัวโดยเจ้าแห่งพระราชวังเทพแห่งความจริง น้อยคนนักที่จะรู้เรื่องราวภายในอาจารย์อาจรู้แต่เขาไม่ต้องการเปิดเผย เฟิงซีคิดว่ารางวัลที่แม้แต่เทพก็อิจฉานั้นน่าจะเป็นหลักคำสอนในความจริงจำนวนมากท้ายที่สุดแล้วแม้แต่เทพก็มีหลักคำสอนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นไม่ต้องพูดถึงหลักคำสอนของวิถีแห่งโบราณ ในอดีต มหาเซียนทั้ง13คนที่ขึ้นไปบนภูเขาแห่งความจริงล้วนได้รับหลักคำสอนแห่งความจริงจำนวนมาก จากนั้นพวกเขาก็กลายเป็นทูตแห่งความจริงก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นเทพเจ้าพวกเขาก็ทัดเทียมกับเทพอยู่แล้ว หลังจากที่พวกเขากลายเป็นเทพเจ้าพวกเขาก็กลายเป็นบุคคลที่ทรงพลังที่สามารถเขย่าฟ้าดินได้ อย่างไรก็ตามเฟิงซีคิดอย่างอื่นถ้ารางวัลเท่ากันทำไมพระราชวังเทพแห่งความจริงจึงออกพยากรณ์เช่นนี้ ข้าสงสัยว่าเมื่อไหร่พี่ใหญ่ของเราจะกลับมาจากภูเขาแห่งความจริงข้ายังคงรอให้เขาดื่มกับข้าอยู่นะ เซี่ยงชุนหนานพึมพำ เขาไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรสำคัญมากไปกว่าการดื่ม ข่าวที่จางลั่วเฉินได้ข้ามเขตที่10ของทะเลแห่งความจริงได้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วราวกับไฟป่า มันทำให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ แม้แต่เหล่าเทพก็ยังให้ความสนใจจางลั่วเฉิน นอกจากนี้ผู้นำขั้นราชาเซียนจากทุกโลกต่างก็รู้สึกกดดันอย่างมาก พวกเขารู้สึกว่าช่องว่างระหว่างพวกเขากับจางลั่วเฉินกว้างขึ้นอีกแล้ว อันดับแรกก็หยานอูเซินและตอนนี้ก็มีจางลั่วเฉิน ยากที่จะบอกว่าโชคดีหรือเสียใจที่เกิดในยุคนี้ คนส่วนใหญ่สนใจว่าจางลั่วเฉินจะได้รับรางวัลประเภทใดในพระราชวงศ์เทพแห่งความจริงในขณะนี้ จางลั่วเฉินไร้เทียมทานในขั้นใต้ความเป็นมหาเซียน เขาจะมีพลังมากขึ้นไหม ถ้าเขาได้รับรางวัลที่ทำให้เหล่าทวยเทพอิจฉาเขา พริบตาเดียวก็ผ่านไป10 วันแล้ว จำนวนผู้ฝึกฝนที่รวมตัวกันทะเลแห่งความจริงลดลงอย่างมาก ไม่มีใครรู้ว่าจางลั่วเฉินกำลังทำอะไรอยู่ในภูเขาแห่งความจริง แน่นอนว่าไม่จำเป็นต้องรอที่นี่ ยิ่งไปกว่านั้นยังคงเป็นคำถามว่าจางลั่วเฉินจะปรากฏบนชายฝั่งทะเลแห่งความจริงในอนาคตหรือไม่ เซี่ยงชุนหนาน เฟิงเหยียน และคนอื่นๆ ไม่ได้ออกไป ดูเหมือนพวกเขาจะอดทนมาก อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจางลั่วเฉินจะปรากฏตัวที่ไหน เขาก็ต้องตามหาพวกเขา ที่ขอบภูเขาแห่งความจริง จางลั่วเฉินจมอยู่กับการฝึกฝนของเขาอย่างเต็มที่ ข้างหลังเขาเป็นโลกที่มืดมน ปราณห้าธาตุโกลาหลพุ่งพล่านอยู่ข้างใน และมีจุดแสงจำนวนนับไม่ถ้วนกระพริบ พวกเขาเป็นเหมือนดาวดวงเล็กๆ โลกนี้ดูไม่ใหญ่โต แต่ให้ความรู้สึกที่ไร้ขอบเขตแก่ผู้คน มันขยายออกไปตลอดเวลา เมื่อนาฬิกาแดดหยุดวิ่ง จางลั่วเฉินก็ลืมตาขึ้น โลกอันมืดมนที่อยู่ข้างหลังเขาก็สั่นสะเทือน และเผยเห็นอักขระแบบต่างๆนับพันล้านคำที่อธิบายความจริงของโลกได้อย่างชัดเจน รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นในดวงตาของจางลั่วเฉิน เขาพูดเบาๆว่า สำเร็จแล้ว การใช้ร่างกายห้าธาตุโกลาหลเป็นรากฐาน ในที่สุดข้าก็ได้รวมกรอบเขตแดนแห่งความจริงของข้าเข้าด้วยกัน เนื่องจากเขาไม่ได้เชี่ยวชาญวิชาลับของพระราชวงศ์เทพแห่งความจริง กรอบเขตแดนแห่งความจริงที่จางลั่วเฉินได้ควบแน่นจึงแตกต่างจากกรอบเขตแดนแห่งความจริงทั่วไป เรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์เลยทีเดียว ภายใต้สถานการณ์ปกติ แม้ว่าเขาจะทำกรอบเขตแดนแห่งความจริง แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถรับรู้ได้ พวกเขายังคงคิดว่ามันเป็นร่างกายห้าธาตุโกลาหล ไม่ผิดที่จะคิดแบบนั้น โลกที่มืดมนเบื้องหลังของจางลั่วเฉินนั้น คือการผสมผสานระหว่างกรอบเขตแดนแห่งความจริง และความผิดปกติ มีความลึกลับที่ไม่สามารถอธิบายได้มากมาย ร่างกายห้าธาตุโกลาหลของจางลั่วเฉินเป็นไปเนื่องจากการรวมกัน มันแข็งแกร่งขึ้น และสามารถกระชับส่วนของร่างกายขั้นไม่เหี่ยวเฉาได้ จางลั่วเฉินรู้สึกผ่อนคลายมาก หลังจากได้รับกรอบเขตแดนแห่งความจริง และการปราบปรามจากภูเขาแห่งความจริงก็อ่อนแอลงอย่างมาก แม้ว่ากรอบเขตแดนแห่งความจริงของข้าจะแตกต่างจากกรอบทั่วไป แต่ก็ไม่ควรเลวร้ายไปกว่า รูปแบบมหาสมุทรดวงดาวไร้ชายฝั่ง ตอนนี้ข้าได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขแรกแล้ว ข้าสงสัยว่าเงื่อนไขที่สองคืออะไรกันนะ จางลั่วเฉินคิดกับตัวเอง เขาเงยหน้าขึ้นมองขึ้นไปบนยอดเขา แต่เขาไม่เห็นร่างสูง หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็โบกมือแล้วเก็บนาฬิกาแดดไป และเขาก็ลุกขึ้น และเริ่มปีนขึ้นไปบนภูเขา มิติบนภูเขาแห่งความจริงถูกแช่แข็งอย่างสมบูรณ์ ไม่มีทางที่จางลั่วเฉินจะบินขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ ดังนั้นเขาจึงทำได้แค่เดินเท้าเท่านั้น ในตอนแรกจางลั่วเฉินปีนขึ้นไปอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม หลังจากที่เขาปีนขึ้นไปสูงถึงระดับหนึ่งแล้ว ความเร็วของเขาก็ค่อยๆลดลง รู้สึกเหมือนมีภูเขาศักดิ์สิทธิ์ดึกดำบรรพ์กดทับเขาอยู่ ฝีเท้าของเขาหนักมาก หลังจากไม่ทราบเวลา ในที่สุดจางลั่วเฉินก็มาถึงไหล่เขา เขาเกือบจะทรุดตัวลงกับพื้น และไม่สามารถขยับได้แม้แต่ก้าวเดียว มันน่าประทับใจมากที่เจ้าสามารถรวมกรอบเขตแดนแห่งความจริงได้ด้วยตัวเอง ตอนนี้ตราบใดที่เจ้าปฏิบัติตามเงื่อนไขที่สอง เจ้าสามารถขึ้นไปบนยอดเขาและหวังจะรับรางวัลได้ เสียงอันบริสุทธิ์ดังขึ้นอีกครั้ง จางลั่วเฉินเงยหน้าขึ้นและเห็นร่างสูงอีกครั้ง เขาอดไม่ได้จะถามว่า ผู้อาวุโส เงื่อนไขที่สองคืออะไรเหรอ ความสมบูรณ์แบบของขั้นราชาเซียน ร่างสูงตอบอย่างกระชับ แสงแปลกแวบขึ้นในดวงตาของจางลั่วเฉิน เขารู้ว่าความสมบูรณ์แบบของขั้นราชาเซียนหมายถึงอะไร เขาต้องฝึกฝนกฎสายเซียน100 ล้านข้อ เช่นเดียวกับหยานอูเซิน ทุกคนรู้ดีว่ามันยากแค่ไหนที่จะบรรลุเป้าหมายดังกล่าว แม้แต่หยานอูเซินก็ต้องเดินบนเส้นทางที่ยากและอันตรายอย่างยิ่ง เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ ตลอดประวัติศาสตร์ของศาลสวรรค์และศาลนรก ราชาเซียนที่สมบูรณ์แบบอาจไม่ปรากฏตัวในความทุกข์ยากอยู่ด้วยซ้ำ ในแง่หนึ่ง การฝึกฝนความสมบูรณ์แบบของข้าราชาเซียนนั้น ยากยิ่งกว่าการเป็นเทพเจ้า ตามตำนาน หากใครสามารถฝึกฝนความเป็นราชาเซียนให้สำเร็จได้ เขาจะสามารถแข่งขันกับมหาเซียนในขั้นร้อยพัฒนาการได้ กฎของจางลั่วเฉินมีจำนวนเกือบ100 ล้านข้อ และเขาต้องการเพียง10,000เท่านั้น อย่างไรก็ตาม เขาไม่สามารถคาดเดาได้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการฝึกฝนพวกเขา ครั้งนี้ข้าจะให้เวลาเจ้า 20 ปีในการทำเช่นนั้น หากเจ้าทำไม่สำเร็จ นั่นก็หมายความว่าเจ้าไม่ได้ถูกกำหนดให้รับรางวัลเท่านั้น ร่างสูงพูดอย่างไม่แยแส ก่อนที่เขาจะพูดจบ แสงศักดิ์สิทธิ์ 20 ดวง ก็ตกลงมาจากยอดเขา จางลั่วเฉินไม่รีบร้อนที่จะรวบรวมหินเทพที่อยู่ตรงหน้าเขา เขาถามแทนว่า ท่านผู้อาวุโส สถานการณ์ในเมืองจักรพรรดิที่โลกคุนหลุนตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เรื่องในโลกคุนหลุนสำคัญกว่าโอกาสอันยิ่งใหญ่ของเจ้าหรือเปล่า ร่างสูงถามอย่างมีวาทศิลป์ จางลั่วเฉินพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า แน่นอนว่าโอกาสนั้นสำคัญพอกัน แต่มีคนและสิ่งต่างๆในโลกคุหลุนที่ข้าใส่ใจ ข้าไม่สามารถทิ้งพวกเขาไปได้เลย ร่างนั้นเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ไม่ต้องกังวล ประเทศศูนย์กลางที่หนึ่งตอนนี้ปลอดภัยดี หากเกิดอะไรขึ้นข้าสามารถส่งเจ้ากลับไปได้ จางลั่วเฉินรู้สึกโล่งใจเมื่อได้ยินสิ่งที่ร่างสูงพูด เขารีบตอบทันทีว่า ขอบคุณท่านผู้อาวุโส ด้วยวิธีนี้เขาไม่ต้องกังวลเรื่องอะไร และเขาสามารถมุ่งความสนใจไปที่การเข้าใจเส้นทางบนภูเขาแห่งความจริงได้ การฝึกฝนความสมบูรณ์แบบของขั้นราชาเซียนนั้นให้เสร็จสิ้นภายใน 20 ปี ดูเหมือนจะเหนือความเป็นจริง ถ้าเขาไม่ลองแล้วเขาจะรู้ได้ยังไง จางลั่วเฉินไม่เคยถอย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม คิดว่าพี่จางจะฝึกฝนสำเร็จอีกไหมเนี่ย ถ้าฝึกฝนสำเร็จอีกก็นะ ตั้งแต่ขั้นและระดับ 4 ขั้นแล้ว แล้วก็มาชะตาเทพอีก ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน